เด็กกำพร้าที่ผมช่วยเหลือ
บายแหน่ บายแหน่เปียงนี่
ก็จะไม่มีที่พึ่งอีกต่อไป
บายมันแหน่บ่ได้ติ หือ
ขอร้องพี่ชาย ช่วยชีวิตข้าด้วย
บายแหน่บ่ได้ติเนี่ยบายแหน่นี่
ให้ข้าได้ทำความดีต่อไป
นี่หวง หวงติ
สะสมบุญ
หือ อือ
คนที่ถูกครอบครัวของท่านฆ่า
หือ
กลับมาแก้แค้น
อืม
ตัวท่านเองทำอะไรไว้บ้าง
อืม
อย่าปิดบัง
บายแหน่นี่บายแหน่นี่
มิฉะนั้นใครมาก็ช่วยคุณไม่ได้
นี่นี่อืม หือ
คนที่ถูกตระกูลเจิ้งฆ่ามาแก้แค้น
หือ หวงอ่ะ หือบายนี่หือ บายนี่หือบายบ่ได้ติหือ บายไหม
ท่านเจ้าคุณ
หือหือ
ข้างนอกมีเด็กสาวสามคนมา
หือหือ
พวกเธอบอกว่าตั้งท้องลูกของคุณชาย ในนั้นยังมีคนหนึ่งที่ท้องโตแล้วเก้าเดือนกว่าแล้ว
บายแล้วบายแล้วนี่บายแล้วนี่บายแล้วนี่
ลูกอกตัญญู
บายแล้วนี่บายแล้วนี่
ใช่หรือเปล่า
อืม
แกไปเที่ยวเสียเตะจนทำให้คนเดือดร้อน
อืม อืม
พ่อผมก็แค่ชอบเที่ยวเล่น
บายได้นี่บายได้นี่
ทำให้คนอื่นท้องแต่ผมไม่ได้ทำร้ายใคร
บายได้นี่ บายได้นี่
นะ ผม
บายได้นี่บายได้นี่
พี่เขาเป็นคนแบบไหน
ขี้ถี่คัก
เพราะพี่เขาบอกว่า ครอบครัวเราทำให้คนตาย
ไปละ